ก็มีแต่แม่บอกชื่อแม่แล้วก็ชื่อพ่อแล้วก็บอกญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละบอกเอ้ยน้องของเพิ่น
เออ
มีจักคน ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งเนาะ
พี่น้องว่าวันนี้เพื่อนก็มีเท่าแต่สี่คน
แม่เว้ามาเลยแม่บอกชื่อแม่แล้ว
เจ้า
เออ
ก็ชื่อ
น่ะชื่อ
พี่น้อง
พ่อเพิ่น
แม่คำมา น้องผู้ทิศอ้ายน่ะชื่อสุบันและก็ผู้ที่คอยน่ะชื่อท้าวบูนผู้น้องหลานน่ะชื่อบนชื่ออุบล
เมื่อตอนนั้น
ผู้อ้ายกุ๊กน่ะชื่อบัววันชื่อเขาโรงเรียนเพิ่น
ก็บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นน่ะ สิไปมีครอบครัวอยู่ไทยหรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
แล้วบ่จาก
ถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่แม่อยากฝากถึงหยังทางเพิ่นเนาะอยากว่าหยังกับเพิ่นบอกเลยเนาะ
โดย
ก็อยากให้มา
อยากให้มา ก็ว่าจะเอาลูกเอาเมียแท้ก็ให้มาหาแม่แล้วก็ว่าเอาก็เอา
โดย
นี่ก็บ่ว่าหยังบ่คือว่าเงินคำกำแก้วหั่นแต่ว่าจะ อยากเว้านะอยากเว้าบ่ได้ก็อย่านะก็เดมข่าวมาหาแม่แม่อยู่ฮู้จัก
โดยก็
โดย
คือทางแม่ก็อยากฮู้ข่าวเนาะ
เออเออ เออจ้ะบ่ได้ก็อย่าดอกหาเงินหาคำ
ถ้าบ่มาก็ ติดต่อกลับมา ก็ยังดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ยังดี
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะและก็แฟนเพจบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องจะได้ก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจรเด้อมื้อนี้บ่าวจรก็อยู่ที่บ้านดงโพสีเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีทั้งแม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะเพิ่นจะประกาศตามหาลูกชายไปทำงานอยู่ไทยแล้วพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ติดต่อกลับมาก็เป็นเวลาหลายปีเนาะวันนี้เฮาก็สิมาสอบถามสัมภาษณ์แม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องว่า เป็นเรื่องราวเป็นมาจังไดเนาะ สบายดีแม่เฒ่า
เออสบายด
โดยสีบายดีทางบ่อน้อยเนาะเด้อ
เด้
ก่อนอื่นก็ขอถามชื่อแม่ก่อนเนาะชื่อแม่จังไดเนาะ
ชื่อเมตัน
แม่ตันเนาะมีนามสกุลบ่
โดย บ่จักว่านามสกุลจัง
อ๋อพี่น้อง
แม่บ่ได้
ไม่ใช่
ก็คือว่าเจ้าอยากตามหาลูกบ่
เออแม่บ่ได้ใส่ โดย
ลูกชายบ่หรือลูกสาว
ลูกชาย
เพิ่นไปไทยบ่เพิ่นไป
เพิ่นไปไทย
ทำงานอยู่ฝั่งไทย
โดย
โดยเพิ่นไปจักปีล่ะ
เด้ 12 ปีเด้ก็บ่ได้ข่าวได้
2 ปี
12 ปีแล้วเนาะพี่น้อง
ข่าวมาเลยสมอยอยู่
ตอนไปน่ะเพิ่นโทรมาหาอยู่บ่
โธ่ตะกี้เห็นอยู่กับน้องอยู่กับน้องหลังจากว่ากันจะไปไสน้องมันว่าก็พอสิบอกเฮาแน่เนาะแม่
อืม
แต่เฮาก็สิบอกนายนะ
โดย
โดย
แล้วบ่ลักไป
เพิ่นหลักไป
ลักไปแล้วก็
อ๋อ
ไปแล้วก็บ่ได้บอกเลยบอกน้องก็บอกโทรมาหาแม่ก็บ่ได้โทร
อ๋อ
แล้วก็จ้อยทับปานนี้
โดย
แล้วก็ไผไปไผมาก็ถามหา
อืม
ถามหาก็จะม้อยไผก็ว่าบ่พอบ่พบ
เพิ่นไปกับไผไปหมู่หรือไปผู้เดียวไปผู้เดียวเนาะ
ไปผู้เดียว คือสิเอาหมู่หน้าพุ่นละวะ
อืม ทั้งอ้ายเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วบ่หรือว่ายังบ่ทันมี
บ่ทันได้มีอันนั้นผู้อ้ายค่ะบ่ทันได้มีครอบครัว
อืม ชื่อจังได๋ผู้ที่หายตัวไป
อันน่ะ ชื่อหันหวัน
ชื่อหวัน
สุวรรณเนาะเพิ่นอายุจักปีล่ะ
อืม
หมวย 3
ห้วยเฮาก็32เลยเด้
33นี่เด้
อ๋อ
อืม
33ปีนี้
อ้ายฮอดบ่จ้ะ
33 30 33ปี
ได้ติ่งกันกับเฮาอ่ะแม่
บ่แล้ว
แม่นี่มีลูกจักคน
มีลูก4 คน
มีลูกสี่คน
ชาย3หญิง 1
ไปสามผู้ที่หายตัวไปนี่
ผู้หายตัวแม่นอันผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อ๋อผู้กก
ผู้กกผู้ทิศผู้นี้
อ๋อ ก็คือทั้งแม่ก็ได้ไปเบิ่งดอกไม้ไป บะไปบนอยู่บ่ว่า
บ่ได้บา
อ๋อ
ท่านได้บาจักเถื่อ
มันบ่เคยไป
แต่กี้หันบาเลยละมา
อ๋อเพิ่นมาเทื่อหนึ่งแล้ว
อ๋อ
เพิ่นมาสองเถื่อเลยได้
อ๋อสองเทื่อเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นมาสองเทื่อแล้ว
เพิ่นมาสองเถื่อ เพิ่นมาสองเถื่อไปบัดนี้มิดบัดไปตะกี้หัน พอดี11ปี
อืม
แต่มาแล้วไปใหม่อีก
อืม
ช่วงเพิ่นมาตอนนั้นจักปีตอนน่ะตอนไปทำอิฐแล้วเพิ่นมาแล้วได้จักปี
11ปี
อืม เนาะพี่น้องเพิ่นก็ไป
เออ
อ่า
ไป
ไทยตั้งแต่ดนแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้กลับมาเนาะก็เป็นอยู่เวลา11ปีพี่น้องเอ้ย
ก็ตกใจ
โดนพอสมควรเนาะ
ช่วงเพิ่นไปแรกๆน่ะเพิ่นไปกับไผไปกับหมู่บ่หรือว่าเพิ่นไปคนเดียว
อันไปอันแต่ที่แรกแต่ตำบิดบ่
โดย
ไปตำบิดก็ ไปผู้เดียวคือกันเด้ไปผู้เดียวก็เอาหมู่นะ
อืม
ก็ไปหมู่หนาบัดมากับผู้ดีกับหมู่อันแถวขยองเด้
โดย
แล้วก็มาพร้อมกัน
ช่วงเพิ่นไปเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไสเฮ็ดงานอยู่แถวใด
ไปพุ่นแล้วบอนอันหาป่า
หาป่า
หาปลา
ทะเลพุ่น
อ๋อเนาะพี่น้อง
อ๋อแถวใดแถว
ไปก็แม่บะแม่หยังบะแล้วก็จึงได้มา
อ๋อตอนนั้นช่วงนั้นแม่บ้านเลยจัง
ตอนนั้น
ลงเรืออยู่
มาเนาะ
ลุงฮือ
มาเล
อ๋อ
เพิ่นไปมาเลตอนนั้นตอนเพิ่นมาแต่ทำอิฐน่ะ
แต่จะมีดนะ
อยู่มาเล
ช่วงเพิ่นไปตะบิดแล้วเพิ่นกลับมาอันนี้เพิ่นไปรอบสองบ่
เพิ่นไปรถ
อันนี้เพิ่นไปรอบสองแล้วก็บ่ฮู้เลยน่ะละบ่าว
อ๋อไปรอบสองก็บ่ได้ติดต่อ
อืม
บ่ได้
กันเลยเ
แม่น
ติดต่อแม่เลยนะ
พิ่นก็บ่ได้โทรมาเลย
บ่ได้โทรมา
แม่น
อืม
นึกจะหมอยเลยแม่บ่ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
โอ้เพิ่นสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้อง
กลางมหาสมุทรผู้บ่จักเนาะ
ไป หายไปเลยนะไผมาก็ในคนในบ้านบ้านใดคือกัน
แม่น้ำใหญ่
แต่ว่าบ้านใต้บ้านเหนือบ้านผู้บ้านไข่บ้านแท้แต่ว่าหมู่ถามหาอยู่
อืม
ก็บ่พบก็ว่า
บัดคนแถวบ้านไปทำงานอยู่ไทยนำกันก็บ่ฮู้ข่าวบ่
แถวบ้านไปก็ทำงานหยังก็ ถาม เขามาก็ถามเขาก็ว่าบ่ได้พบ
อืม
อ้าวคือบอกเขาหั่นแล้ว2-3 ปีก็ยังบ่ได้สนใจ
จักเพิ่นสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้อง
เขาบ่อยากติดต่อ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังสิ
มันสิบ่ซื้อโทรศัพท์บ่ซื้อหยังบ่วะ
โดย
ทำลูกลงเพชรก็เห็นนะ
มาก็บ่ได้มีโทรศัพท์จ้ะ
เขาบ่ติดต่อ
เคยตามหาอยู่บ่ทางเฟซทาง LINE เคยเขียนเคยโพสต์อยู่บ่
บ่
บ่
เคยเนาะ
จะกดขายกินก็ขาย
ตั้งแต่ลูกไปเมื่อกี้แต่ว่าหามึงนี่หางอมึงนี่ถามมึงนี่
เฮ็ดนี่
ก็มีแต่แม่บอกชื่อแม่แล้วก็ชื่อพ่อแล้วก็บอกญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละบอกเอ้ยน้องของเพิ่น
เออ
มีจักคน ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งเนาะ
เนาะวันนี้เพื่อนก็มีเท่าแต่สี่คน
แม่เว้ามาเลยแม่บอกชื่อแม่แล้ว
เจ้า
เออพี่เนาะ
ก็ชื่อพ่อเพิ่น
น่ะชื่อแม่ตันเจ้าก็บอกพ่อน่ะชื่อคำมา น้องผู้ทิศอ้ายน่ะชื่อสุบันแล้วก็ผู้ที่คอยน่ะชื่อท้าวบูนผู้น้องหลานน่ะชื่อบนชื่ออุบล
เบิดเท่านั้น
เสือ
ผู้อ้ายกุ๊กน่ะชื่อบัววันชื่อเขาโรงเรียนเพิ่น
ก็บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นน่ะ สิไปมีครอบครัวอยู่ไทยหรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
จักแล้วบ่จัก
จักมีหยังจักไปแนวใดเนาะ
จักมีหยังจักมีหยัง
ถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่แม่อยากฝากถึงหยังทางเพิ่นเนาะอยากว่าหยังกับเพิ่นบอกเลยเนาะ
โดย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 
ก็อยากให้มา
อยากให้มา ก็ว่าจะเอาลูกเอาเมียแท้ก็ให้มาหาแม่แล้วก็ว่าเอาก็เอา
โดย
นี่ก็บ่ว่าหยังเขาพูดว่าเงินคำกำแก้วหั่นแต่ว่าจะ อยากเว้านะอยากเว้าบ่ได้ก็อย่านะก็เนมข่าวมาหาแม่แม่อยู่ฮู้จัก
โดยก็คือทาง
โดย
เออเออ
แม่ก็อยากฮู้ข่าวเนาะ
เออถ้าบ่ได้ก็อย่าดอกหาเงินหาคำ
ถ้าบ่มาก็ ติดต่อกลับมา ก็ยังดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ยังดี
ตอนเพิ่นไปหายังบ่มีครอบครัวบ่
บ่
ยังบ่มีเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นมีครอบครัวแล้วก็ให้มาเยี่ยมมายามทางแม่ก่อนเนาะ
ได้มีครอบครัว เออโดยโดย
ส่งข่าวไว้ง่ายซะเนาะ
โดยโดย
โดย
หรือว่าเยี่ยมมายามก็เน้นข่าวมานะ
โดย
นี่ก็ภูมิใจนะ
ก็คือพ่อเพิ่นนี่แหละพ่อก็ยัง
พ่อหันพ่อเพิ่นก็พูนไปทำงานอยู่ผู้วังเวียงพู้น
เพิ่นเลิก
อ๋อ
เพิ่นเลิกกันนะนะลูก
กันแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่
มี
อืม
อยู่เวียง
ครอบครัวใหม่หลังจากพ่อเพิ่นไปเอาเมียใหม่เพิ่นก็มา
อืม
ที่ตอนที่สอง แต่เป็นหยังแม่ เจ้าจึงเลิกกันจักเป็นหยังแล้วพ่อตัวอยากเลิก
อืม
แล้วก็จบหั้นนะ
โดย
คือทางพ่อนี่ไปมีมาใหม่เนาะทางเจ้าได้ชาอยู่พี่
เออเออ
ยังบ่ได้มีบ่
บ่ได้มีหยังนะ
คือทางแม่ยังบ่ได้มีเนาะพี่น้อง
เออ
คือแม่ก็อยู่กับลูกกับหลานเนาะ
เออ นี่ก็อยู่ซื่อๆก็เป็นรักให้ลูกนะ
อยู่กับหลาน โดย
มีเฮือนที่ชาติลูกไปนี่และลูกผู้เดียว แล้วก็อยู่กับหลาน ลูกชายผู้อัน ที่สองก็เอาเมียอยู่ใต้ ผู้นี้ท่านได้เอาเมีย
คือปัจจุบันนี้แม่เฮ็ดหยังอยู่พี่เฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดหยังเฮือนน้ำตาลน้ำนี่เลย
อืม
เขาถามมาที่มือค้ามพอได้เงินซื้อ
อืม คือทางแม่เพิ่นเฮ็ดมะขามเนาะขามเปียบ่มะขาม
อืมอืมอืม
คือลูกแม่ก็
ก็อยากเห็นหน้าลูกเลยเนาะ
อืม
ไปแต่โดนเลย
อืมแต่ดุที่เฮ็ดได้
มีครอบครัวก็ส่งข่าวเนาะมาจังไดเป็นจังไดมาจังได
เขาบอกว่า
เพิ่นไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่แม่
เออเพิ่นเอาไปแต่กี้อายุ16 ปี
16 ปี
ตอนเพิ่นไปอายุ16ปีบ่
เออเพิ่นไปอายุ16 ปี
หมูมันน้อยเลยมันไปบ่ฟังไป
เออ16 ปี
ยังมีน้อยอยู่
อ้าแต่อีหลายน่ะอีหลายมันยังอันนั้น
ประมาณ14 15 16 ประมาณนี้
เออ 16 ปี
อืม
เพิ่นได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขา
เข้า
อ๋อเพิ่นจบปหยังมหยัง
อยู่
ป.4
ป .4
บ่หา
ฮอดป .4 ป 5
ป .5 ป.5 ตะกี้ก็คืออ่านได้เขียนเป็นแล้วเนาะ
บ่หา โดย
แม่น
ก็คือเพิ่นเป็นหนังสือเนาะพี่น้อง
ได้เลย
ก็สิเล่นเฟซอีหล่าอยู่ที่บอกว่าแม่นเพิ่นยังชีวิตอยู่เนาะ
เออ
คันลิ้นก็พอสิติดต่อมาแหน่ก็บ่เห็น
โดย
เคยซื้อพิมพ์ชื่อเพิ่นอยู่บ่
พิมพ์ซอก
เห็น
หากบ่เห็นเนาะ
หา
บ่เห็น
แม่น
โศกหาทางใดก็โศกหาไปก็ดีเอื้อยและน้องทางพุ่น บ่าวและสาวก็ได้ เพิ่นอยู่ไทยหั้นนะ
อืม
ก็โศกหากันเพิ่นก็หลายไปหลายปีแล้วล่ะสาวก็ได้ มัน30 กว่าปีอยู่พุ่นตลอดจนลูกใหญ่จนพ่อลูกผัว
ทางพูดพี่น้องก็มีบ่ทางนั้น
มี
อืม
มีครับหาบ่เห็นเนาะหาบ่เห็นเคยติดต่อไปแล้วเนาะ
บ่เห็นบ่เห็นพี่น้องทางพุ่น พี่น้องทางอันแม่เฒ่าตานายเด้ทางน้องแวน้องกระโซนสาย
อ๋อ
โดย
นิคมค่ะก็โศกหาคือกัน แต่ว่าเพิ่น
อืม
พี่น้องเป็นคนไทยก็มี
หาบ่พบ เออ
แม่ก็คือบ่ไปลองมาบะเบิ่งอยู่บ้านโพนเบิ่งเพื่อว่า
บ่ทันได้บาลูกบ่ทันได้บา
ไปลองบะเบิ่งเนาะเพื่อว่า
แต่กี้หันบาเดือนหนึ่ง3 เทื่อ 4เทื่อ
เพิ่นมา
แต่ว่าสิได้บาบัดนี้ว่ามา
คือบางคนน่ะบางคนเพิ่นก็เฮ็ดทุกวิถีทางเนาะ
ลูกมาได้ก็สิไปบาเบิ่งแล้วก็สิครบรักบ้านเพิ่น อืม
ก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้ทางอ้ายเพิ่นสิมีชีวิตอยู่หรือบ่หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออตะกี้บา
ก็หลายปีแล้วเนาะบ่ได้ติดต่อกลับมา
ทันได้เฮ็ดอิหยังเลยแม่ก็เว้าชัดชื่อบ่ทันได้บาอิหยังบ่ทันได้เก็บดอกไม้นั่นชื่อเท่าแต่ว่าเก็บดอกไม้บูชา
อืม โดย
อยู่เฮือนละยา
อืม
ก็คือบ่อนพออยู่ยังบ่ฮู้บ่บ่ฮู้เลยบ่อนพออยู่
เออบ่ทันได้ฮู้
บ่ฮู้ว่า
ทันได้ฮู้
ก็คือมีแต่เพิ่มเติมชื่อเพิ่นซื่อๆเนาะ
โดย
แม่นมีแต่แม่
ชื่อเพิ่นชื่อใดก็
หวัน
ชื่อหวันเนาะแม่หวัน
อืม อืม
มีนามสกุลบ่
อืม
บ่มี
นามสกุลแม่น่ะบ่มี
แต่ว่าเพิ่นใช้นามสกุลเพิ่นบ่มีเนาะ
เออเพิ่นบ่ได้ใช้นามสกุลนะแต่ว่าหวันหวันละ
แล้วเพิ่นใช้ทางพ่อเพิ่น
อืม
ยา
ชื่อหวันละล่าเนาะ
โดย
ชื่อหวันละละ นามสกุลเพิ่น
ก็มีแต่ให้แม่บอก ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่ออ้ายน้องของเพิ่นแล้วก็ชื่อบ้าน
เออ
บอกมาเว้ามาเลยเพื่อว่าเพิ่นเบิ่งในคลิป
เออเท่าแต่ว่าบ้านแล้วก็บ้านดงเม้น และน้องก็ชื่อบันแล้วก็ บูนบน เท่านั้นแหละน้องก็ได้พ่อก็ขมา
โดย
หับผู้เลยดอก ผมก็ลืมจำกับพ่อโตเลย ผมมักม่วนคืนกับพ่อโตเลยดอก
อืม แม่ก็จะลอง
เออ
แม่เพิ่นก็อยากลองประกาศตามหาลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลองเบิ่ง ไปตามหาลองเบิ่ง
อืม
ตามดูกันตามหา
เห็นหลายคนที่ตามหาเห็น
ได้ก็ ภูมิใจนะ
อืม ก็เห็นหลายคนเนาะเผื่อคนเขาประกาศตามหาก็บางคนก็เห็นกับพ่อพี่น้องก็คือทางแม่เพิ่นก็อยากลองประกาศตามหาลองเบิ่งพี่น้องเลย
เออ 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 เออจะลองเออ หาลองเบิ่ง
อืม
ลองส่งหาทางนี้ก็แม่ก็สิไปบ้าเบิ่ง
แม่นถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นได้เบิ่ง
เอาแต่ลูกมันอยู่
เพิ่นก็ สิติดต่อกลับมาเนาะ
ตามหาพ่อมันอยู่ไทย
ที่หันแต่
แต่ยังเสีย
ตำบ่หันมีหันไปบ้าบ้าแล้วก็ไปเบิ่งเบิ่งไผเบิ่งเบือ
เขาจนหายเนาะเขาเบิ่งแล้วเขาให้เนาะ
ไปเบิ่งไผ
เอาจังใดจังใดก็ทางทีมงานทางบ่อน้อยก็สิได้ตามหาให้เด้อสิลองประกาศตามหาเบิ่งว่าสิเห็นหรือสิบ่เห็นสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะ
เด้อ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 ตามหาตามหาได้ก็สาธุ
โดย
อืม
ชื่อจังใดมาจังใดก็บ่น้อยก็สิแจ้งอีกนำหลังเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้บ่น้อยกับบ่จอนก็สิได้ลำลาพ่อแม่พี่น้องกันไปก่อนเนาะแล้วก็สิได้ลาทางแม่เพิ่นเมื่อก่อนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่น้อยเด้อเนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปคือว่าเฮ็ดรายการต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
โดย
โอเคมาฮอดนี้บ่น้อยขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีแม่เด้อขอให้พบแม่พ่อไว้เด้อสาธุ
สบายดีสบายดีทางแม่ โดย
สา